เราจะพามาดูปูนา ปูเนี่ยปูนาเนี่ยเอามาจากประเทศลาวเนี่ย เนี่ยดูดิยังเดินอยู่เลย แล้วก็นี่คือมะกอกเอามาจากบนเขาที่จังหวัดชลบุรี เอามารวมกันแล้วเราจะได้ทำส้มตำเนาะเดี๋ยวต้องเอาปูไปดองก่อน นี่คือปูนาเอามาจากประเทศลาวเป็นๆเลย เดี๋ยวเราจะเอามาดองน้ำปลาไว้ตำส้มตำ แล้วก็มะกอกเอามาจากภูเขาที่จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเราจะใส่ช่องฟรีซไว้มะกอก เคล็ดลับการเก็บมะกอกนานๆนะ ต้อง เอาใส่ช่องฟรีซไว้ ถึงจะมีมะกอกไว้ตำส้มตำตลอดปี ถ้าไว้ใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้จะเน่านะนี่นี่นี่ปูยังเป็นๆอยู่เลยจะไปไหนจะไปไหนดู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  อาบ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  เอ้ยดูดิดูดิเดี๋ยวเราจะดองไว้ทำส้มตำเนาะ นี่จะให้ทุกคนดูปูนามาจากประเทศลาว นี่นี่จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน ไปอยู่ในนี้ ดูดิยังเป็นๆอยู่เลย นี่คือปูนาประเทศลาว มะกอกจากชลบุรีมาจากบนเขา จะเก็บไว้ทำส้มตำ โนโนเดินใหญ่เลยจะไปไหนก็ไม่รู้ต้องล้างก่อนเนาะทุกอย่าง มะกอกก็ต้องใส่ช่องฟรีซไว้ดูดิดูเดินใหญ่เลยนี่นี่นี่